สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พบกับช่องอีอั๋นบ้านนอกครับผมวันนี้ผ้าน้องไส้
สวัสดีครับ
บ่บ่ได้พาน้องไส้ไปเอารถดอกไปเอารถเป็นหมู่น้องไส้ครับผม ไปกับ
อืม
แฟน
สวัสดีค่ะ
ตามอุบลคนสีเกียรติครับผมอยู่พบได้กันทางช่อง YouTube เพิ่นเด้อครับ เด้อ
ค่ะ พาพาน้องนะคะไปเอารถเด้อค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งว่ารถเพิ่นสิเป็นรุ่นใดเด้อจองมาเป็นปีแม่พี่น้อง
ต้อง
อยู่ไส
เฮากะฮอดยามาฮ่าเลยนะครับผมผ้าน้องไส้
อยู่ไส
มาเอา X Max ครับผม
โทรถามมึง
จะได้กะ
ไปอยู่นี่ตัวทะย่าง
ไปรับส้ม รถน้องทำกันนะครับพี่น้องเด้อ
รถนะคะ อยู่ศูนย์ยามาฮ่าเด้อค่ะ
รถคันงามๆพี่น้องเอ้ย X Max 2022เพิ่นว่าไม่ล่าสุดเพิ่นว่า
รุ่นใหม่ล่าสุดจองเป็นปีเด้อค่ะพี่น้อง
ยังบ่ทันเห็นรถอยู่รถเขาจอดเสียงไว้ใส่มื้อนี้
ไปไปเบิ่งกันค่ะ
อ่าแบตอ่อนหรือว่าเราลืมกุญแจรีโมทใส่เบาะนะครับก็ของลูกกุญแจจะอยู่ฝั่งทางด้านตรงนี้นะครับถ้าเปิดแล้วก็มันจะมีช่องเสียบนะครับ ตัวนี้จะใส่ได้แค่เปิดเบาะอย่างเดียวนะครับ จะเปิดสวิตช์บ่ได้ถ้าหมุนมันจะกระเด้งขึ้นมานะครับ
เออน้ำเงินนี่งามอยู่เนาะอันเนาะ
สีงาม
มันบ่อันนี้ พี่นึกว่าแต่สิเป็นน้ำเงินจ๋าเลยนะ
เออสีนี่งามอยู่เลยมันแบบ
เออ
ถ้าเงินจ้ามันสิ
ตอนแรกน่ะนึกว่าเป็นสีเหมือนน้ำเงินคันนั้นน่ะ
เออถ้าแนวมันบ่งาม
ต้นนั้นมันแพงกว่ารถนอนหลายแห่งเลย
บ่บ่อันนี้งามกว่า
อันนี้งาม
แต่เบาะอ่ะสองหมื่นห้า
อืม ตัวนี้ตัวนี้งามกว่า
โชคอีกหมื่นห้า
สีนี้งามกว่า
ขึ้นขึ้นคอมมึงขึ้นคอมมึง
ไหนลอง test
เดี๋ยวเจเอสตื่นเต้ว
เป็นจั่งใดคะ อันคนบ่ได้ใช้รถตื่นเต้นกว่าคนใช้รถเด้อค่ะ <laughs> สงสัยสงสัยอีอั๋นบ้านนอกต้องได้มาจัดสักคันแล้วค่ะ เพื่อไปเฮ็ด YouTube ให้ ให้พี่น้องเบิ่ง
เรียบร้อยสิไปยังผ่อนงอนเพิ่นเบิดอยู่
เรียบร้อยสิส่งงวดบ่ทันเบิดอยู่ว่าติต้องได้สักคันไปแว้นนะอันนะ
อืมคือ
ตัวนี้จะเป็น
งามหลายครับงามหลาย
ตัวกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ตัวสีแดงๆนี่เป็นคีย์เหล็ก
อืม
คือหยังครับ เป็นอ่าเป็นรหัสฉุกเฉินครับ
X Max 2022 ครับผมตัวใหม่ล่าสุด
เวลาเราเฮ็ด
ขี่ก่อนหมู่ค่ะ
กุญแจตัวนี้เสียนะครับรถจะบ่
จองมาเป็นปี
โอ้ยจองมามันจะ
สามารถใช้งานได้ในกรณีเราล็อก
เจ็ดแปดเดือนแล้วมั้ง
อู้เกือบปีโดนแรง
ในกรณีเราล็อกนะครับมันจะบ่สามารถ
รถมันขายดีครับ เจ้าด้วยเอาลองขี่รถครับผม ยางรอนะครับผม
แค่เอามือใหญ่
นี่กุญแจเลย
อย่างรอครับผม คือคือคือยางเท่
อีไปจับตรงครับ
มันจัดส่งเพิ่นว่าเด้บ่จัดส่งขี่บ่ม่วนบ่
มันบ่ถึง
มันบ่เท่เพิ่นว่าสีน้ำเงินด้านนะครับชึบ
ครับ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 
โอ้วิธีตั้งขาคู่
ครับ
นับเลยกัน
เนี่ยถ้าถ้าเขาไปยืมถึงเลยมันมันจะบ่ขึ้น
งานทุกอย่าง
ลองตั้งขาคู่เบิ่งพี่น้อง
คือมัน
เบิ่งแล้วเป็นตาตั้งยากยาก
ยังมัน
เออเป็นตาใช้เป็นตาใช้กำลังแท้
อ่านคนเดียว คนเดียวถึงมันก็บอกอยู่ในครับ
อย่างรอครับโอ้ไฟงามเลยวะคักแฮงคักแฮงเซ็นเอกสารรับรถครับผม
อืม
โอ้ยลองขี่รถกันหน้าป่ะ
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อีอั๋นบ้านนอก พาน้องมาเอา เอาไปเอามาสิกลายเป็นอยากได้เองเด้อค่ะมันตอนนี้
งาม
กับพี่ก่อนครับ
ขับเป็นบ่ล่ะ
ครับบ่ทันเป็นเดี๋ยวไปน้องเอ้ย
เดี๋ยวเมียเลยการส่งได้ปะ
ส่งได้มาก
หัวเราโลนขับรถขับเฮ็ดงานเท่นะ
ว่าบาปอ้าย
อุ้ยเท่นะ
คือคือคือต้องจัดสักคันแล้ว
ไอ้ถอดกระจกออกได้ปะ
เอาไว้ถ้าไปเฮ็ด
ขี่มาแต่งตัวก่อนไปน้องเอ้ย
ถอดออก
เออ
ตัวก่อน
เวลาเกิดอุบัติเหตุนี่พยายามอยาวข้างหน้าด้วยครับเอาข้างขาง
เอาทางกลาง เลือกได้อีก
เป็นไรครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุพยายามอย่าส่วนทางหน้าด้วย
โอ้เอาแต่ข้างทาง
ทางหน้ามันแพงแม่นบ่
เพราะข้างหน้าจะสุดไฟหน้ากับมือนะ
ป๊าด
โอ้ไฟหนามันแพงมันว่ะล่าสุดเราถ้าขางส่วนไม่เห็น
อืม
ไอ้อันเท่นะ
เออ เท่มาก
เอาถ้าขางส่วนบ่
ไฟหนาแปดพันเรือนใหม่หกพัน
ป๊าด
มาไฟหนาจะมือครับ
แต่
ประมาณแปดพัน
ไฟหนาแปดพัน
เรือนใหม่หกพัน
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนฟิว
หกพัน
สั่งมาหรือยัง
โอ้หมื่นกว่านะ
ยังใจเย็นนี่ว่า
ส่วนหนาเธอได้หมื่นกว่าเลยบ่
ผิดพลาดหลายยังไงวะ
ใจเย็น
ผิดพลาดตั้งเท่าใด
เอา
กำลังส่วนทั้งขางเอาทั้งขางเสียแต่ขาเฟรม
เออ เอาทางข้างโซนเด้อ
ข้างหน้าส่วนประมาณงบประมาณสองหมื่นส่วนทั้งขางงบสองพัน
โอ้ยอันส่งเจ้าได้ยังวะอีหลี
คือแรงอัน
คือบ่
ส่งไปให้
เออ
ส่งไปให้อันหวานเย็นเบิ่งเด้อ
มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวคอยสิถ่ายรูปให้ส่งได้ยัง
อืม
ถ่ายรูปบ่คือบ่นี่
อืม
ไปเจอกันที่บ้านมันพี่น้องเอ้ยไปเลย ตรงอย่างเดียว ไปแล้วไปแล้วคิดดีๆที่สิตกรถ ไปไปเลย จอดจอดไฟแดงผมอ้อรถไม้ขี่ดีครับ
เตี๋ยวเลยพี่เรา
ผัดทงสีเมืองแล้ว
เตี๋ยวไหม
ตื่นเต้นมั้งอ๋อทงสีเมืองเลยครับผมอ่าถึงสะพานหมดแล้วครับผมสะพานหมดครับผมไปจวดจวดกลับบ้านเนาะลงไปเลย ถึงจะแยกจ่าเฉยวารินแล้วครับผม รถไม่ขี่ดีครับพี่น้องเป็นแยกจ่าเฉยให้พี่น้องเบิงเป็นหยังคือเอิ้นแยกจ่าเฉยวารินนะครับผมอำเภอวารินนะครับผมนี่ครับจ่าเป็นเฉยนะครับเพิ่นบ่เห็นหยังเลยนั่นเพิ่นยืนอยู่ซื่อๆครับผม
โอ้ มาฮอดแล้วค่ะ
คิดดีแฮงคิดดีแฮง
เป็นจั่งใดรถใหม่
ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยแล้วครับผม
ฮอดบ้านอย่างปลอดภัย
รถดอกงามไรครับรถดอก
เป็นจั่งใดอยากได้อยู่บ่คะ
อยากได้อยู่แต่ฮอนด้าเวฟเบิดหวนก่อนรถรถสิพาเทบ่รถสิพาเทบ่
ภูมิขี่นำบ่
กินน้ำบ่
น้องภูมิสิขี่นำบ่ขี่นำอ้ายบ่พาพ่อแทบมาขี่นำเด้อ
คุณเชื่อข้าเบิ่งอู้งามบ่
เออ
งามบ่งามบ่
หอม หอมรถใหม่เว้ย
รถไม่หอมบ่
หอมรถใหม่เว้ย
โอ้ไฟงามบ่ผมอยากได้บ่ผมอยากได้บ่
ภูมิเอาบ่
ผมอยากได้บ่เมื่อกี้บ่เนี่ยพูดมาโอ้
ฮอดแล้วค่ะ
ไม่ครับพี่เยอะ
เป็นตาซื้ออยู่ได้เนาะเป็นตาซื้อไปออกทริปอยู่ได้เนาะ
เออสิออกคลิปอยู่แล้ว
ซื้อออกทริปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คืออยู
รถนอกครับรถ่นอกรถนอกรถนอกไส้
อันนี้คันเก่าเพิ่นเด้อค่ะ คันเก่านี่รถไปซื้อเบียร์
เด็กแว่น
อันนี้รถเด็กแว้น
อันนี้คันคันใหม่ เอาไว้ถ้าไปรับสาวไปเลาะ
ไอ้ขี่รถไอ้พวกบ่ไอ้ขี่รถไอ้ข้าบ่
เออ
เอ้า
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
อ้าว อยากอายแล้วเขินแล้วบัดตานี้
ญาติเว้ย
โอเค อ้าว อันนี้อัน ปิดคลิปแน่ปิดคลิปแน่เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ
ครับผม จะได้กะขอลาอำพาจากนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้กับเบิดภารกิจนะครับพาน้อง
ขึ้นรถได้ปะ
ไปรับรถซื้อดอกครับว่ารถผมดอก
เออ ถ้าเบิ่งคลิปกินเลี้ยงมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าคลิปกินแดงต่อไปครับแม่เพิ่นว่าสิลาบเป็ดเพิ่นว่าโอ้ขากแห้ง
ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้อีอั๋นบ้านนอกแหน่เด้อค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่
ครับ ครับผมเอียนมันนอกคือเก่านะครับผม
จ้า
เปิดซ่องไม่ดอกมันก็มีคลิปสองคลิปก็ลงพอได้เบิ่งพอได้หัวพี่น้องเอ้ยครับจังไดก็ฝากเอียนมันนอกด้วยนะครับเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
แม่น ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย